ตรงนี้มาถึงโบสถ์โรงเรียนวัด Conception ที่ คุณชายเกิดที่นี่นะคะ ในซอยแถวนี้นะคะ ชุมชนบ้านยวน
อย่าไปเรียกเขาเลยนะ ไม่ต้องไปเรียกเขายวนนะ ยวนนะ
ชื่อเดิมคือชุมชนบ้านยวนนะคะ เดี๋ยวนี้ก็คือชุมชนสามเสน อันนี้เป็นวัดเก่าแก่ สามร้อยปีแล้วนะคะ ตั้งแต่สมัยพระนารายณ์ ให้บาทหลวง ฝรั่งเศส มาสร้างโบสถ์ ก็รวบรวมคนโปรตุเกสหรือโปรตุกีส ที่รับราชการสมัยพระนารายณ์ มาอยู่บริเวณนี้ต่อมาก็รัชกาลที่หนึ่ง ได้ไปตีเวียดนามแล้วก็ คนเวียดนามที่นับถือโรมันคาทอลิกก็ตามมาอยู่ที่นี่ด้วยนะคะ ก็เลยมีคน ยวนเชื้อสายเวียดนามแล้วก็ต่อมาก็มีเขมร ที่เป็นแคทอลิก ก็มาที่นี่ด้วยค่ะ ทางเข้าโบสถ์ ทางเข้าโบสถ์ ทางเข้าโบสถ์มีซ้ายกับขวานะคะ Conception Conception เก้า ทางไปโบสถ์หรือเปล่าคะ
แล้วนี่ก็ได้โบสถ์นะฮะ
อ๋อขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
มาดูโบสถ์คุณยายคุณตาคุณยาย
ไม่ต้องไปบอกครับ
อันนี้ก็บ้านเก่านะ
อืม โอ้โหรูเล็กรูน้อย
พี่ติ่งบ้านนี้ยังมีคนอยู่เลยเนี่ย ขวามือ
อืม อืมเฮ้ย
มาดูโบสถ์ค่ะ พี่ติ่งรถมา แล้วก็มาซ่อมแซมในสมัยรัชกาลที่สามอีกทีนะคะ
เนี่ย เนี่ย
เนี่ยโบสถ์เก่าแก่เลย
เนี่ยเก่าเนี่ยอันนี้ก็
ค่าโบสถ์คอนเซปชั่น
ครับขอบคุณครับ
คอนเซปชั่นเก่าแก่ตั้งแต่พระนารายณ์อะฮะ มาเปลี่ยนชื่อเป็นสาเนี่ยโบสถ์วัดแม่นฤมลทิน วันนี้พิพิธภัณฑ์ไม่ไม่เปิดค่ะพี่ติ่ง
นี่โบสถ์เปิดอืม
เขากำลังทำพิธีเราไม่เข้า
อืม
มาถ่ายอันนั้นกัน ติ่งถือให้หน่อยให้มีจิ๋มอยู่ข้างหลังนะ ตั้งรถ ถึงสองนาทีแล้วก็กดเลยนะคะ เดี๋ยว YouTube มันตัด
อืม
สองนาทีหรือยัง
ยัง อ้าว
กำลังซ่อม
อ่ะ
ปิดเลยค่ะ ปิดกดปิดตรงนี้เลย